วัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะ นะครับเนาะ <laughs> มาครับผมมา เรามาดูรถเข้าใหม่ร้านพี่ฟายคันนี้ก็คือ มาดู หน้าปัดนะ มีไฟอันนี้ขึ้นนะครับผมนะ คันนี้ก็คือเพิ่งเข้าใหม่เนาะเพิ่งเข้าใหม่สวยๆนี้เพิ่งล้างทำความสะอาดเบาะก็สวยเนาะ
ใช่ค่ะ
สีก็สวยนะครับผมนะ แต่ว่าก็มีรอยตามการใช้งานแต่บอกเลยว่าสีสวยคันนี้เนาะ ตามรถสภาพมือสองนะครับผมนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแบบสวยนะจริงๆนะ เหลือแค่ตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปแต่งต่อทำต่อสามารถขับได้ปกตินะครับรถคันนี้ดูนี่แอดมินเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะผมมาสตาร์ทฟังเสียงสักเล็กน้อยเนาะสตาร์ทฟังเสียงนะครับผมนะหรือใครสนใจเดี๋ยวขึ้นให้ก่อนเนี่ยหลายคนจะถามว่าสั่งซื้อตรงไหนนะ ถ้าดูตรงแพลตฟอร์มอื่นเนาะที่ไม่ใช่ Facebook นะผมก็สั่งซื้อตามที่ขึ้นให้เนาะแต่ถ้าดูจากที่ Facebook เนาะก็สั่งซื้อที่ที่นี่ได้โปรไฟล์ได้เลยนะผมนะนี่นะพี่ไฟล์มาแล้วนะอย่าไปกดที่อื่นนะต้องกดคำว่าพี่ไฟล์มาแล้วนะครับผมนะ บิดติดมือครับผมบอกเลยนะใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มบ้านรถคันนี้เนาะบิดติดมือครับผมนี่คันนี้ก็ ราคาเนี่ยเท่าไหร่ก่อนตากล้อง
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทพร้อมขับพร้อมแบนนะตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปเก็บเอาทำเอานะแล้วแต่ลูกค้าชอบตรงไหนนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถเตี้ยจัดทรงนะครับผมนะตัวนี้เป็นอาร์มยืดนะครับผมหรืออยากใส่เชงหรืออยากจะใส่แบบธรรมดาไงก็แล้วแต่ลูกค้าเลยเนาะอันนี้เราขายให้แบบนี้ไปเลยเนาะครับผมราคาอยู่ที่
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทใครที่ไม่ดูแพลตฟอร์ม YouTube พี่เอ้ย Facebook พี่ไฟมาแล้วเนาะสั่งซื้อได้ตรงนี้นะ ถ้าใครดูที่แพลตฟอร์มอื่นเนาะไม่บอกชื่อดีกว่าว่าดูจากตรงไหนเนาะ
ใช่ค่ะ
สามารถถ้าสนใจสั่งซื้อรถทักมาที่แฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วขึ้นให้นะแต่ถ้าดูที่ Facebook ก็สั่งที่โปรไฟล์นี้ได้เลยนะแต่ต้องอ่านโปรไฟล์ด้วยนะว่าพี่ไฟมาแล้วเนาะเดี๋ยวไปกดผิดเพจอื่นงานเข้าเลยนะทีนี้นะคันนี้ก็ขายตามสภาพตามราคาไปเลยเนาะเพราะว่าพี่ไฟขายรถมือสองพยายามจะขายรถที่ราคาไม่สูงมากนะครับผมนะแต่ก็ ยังไงล่ะบางทีเราไปซื้อกับเจ้าของเขามาเนาะเขาก็อยากขายเต็มใจที่จะขายราคานี้นะครับผมนะเราก็ต้องซื้อกับเขาราคานั้นไม่ใช่ว่าพี่ฝ่ายจะ หามาขายแต่แพงๆอย่างเดียวนี่หลายคนน้องๆเราเขาบอกว่าพี่ขาย แบบนี้พี่เอากำไรจากที่ไหนเนาะก็มีน้องๆทักมาถามหลายคนเนาะที่บอกเลยว่าร้านพี่อยากขายรถไม่แพงนะครับผมนั่นนี่นะใครอยากได้เอาไปเลยที่ราคา
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ